สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่นี่สวนรวมพันไม้นะคะเพื่อนๆวันนี้ดีจะพาเพื่อนๆ มาชมกล้วยด่างอีกชนิดหนึ่งนะคะในสวน อันนี้เขาจะเรียกกล้วยน้ำว้าค่อมด่างค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะน้ำว้าค่อมเขาจะแตกต่างจากน้ำว้าไอศครีมที่เคยพาเพื่อนๆมาดูนะคะ น้ำว้าค่อมนี่เขาจะเป็นแบบน้ำว้าต้นเตี้ยค่ะเพื่อนๆ เป็นน้ำว้าต้นเตี้ยที่ว่า ต้นประมาณแค่ศีรษะเราเนี่ยค่ะเพื่อนๆแค่หัวเราเนี่ยค่ะเขาก็ออกลูกแล้วค่ะเพื่อนๆน้ำว้าค่อม ลักษณะต้นของเขา ลักษณะของต้นนี้ค่ะจะเป็นใบด่างนะคะเพื่อนๆใบด่างที่ว่าลายใบสวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆด่างเขาสวยชัดเจนทุกใบเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ คือน้ำว้าค่อมนี่ตอนนี้จะมีราคาหน่อยนะคะเพื่อนๆน้ำว้าค่อมด่างเนี่ยค่ะเพื่อนๆคือ ในกลุ่มไม้ด่างเนี่ยเขาจะนิยมกันมากเลยนะคะเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ คล้ายๆยังไงเป็นไม้ประดับได้เลยค่ะเพราะว่าเป็นกล้วยที่ว่าลำต้นเขาไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เทอะทะค่ะเพื่อนๆ พูดง่ายๆคือเราจะเอามาปลูก ลง เข่งหรือว่าลงแบบ ท่อแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆวงท่อซีเมนต์แบบนี้ค่ะมันจะเป็นไม้ประดับ เราปลูกในบริเวณบ้านได้สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆน้ำว้าค่อม นี่นะคะต้นนี้ลายใบจะ ชัดเจนแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะต้นเขาจะนี่นะคะเพื่อนๆไม่ใหญ่นะคะตอนนี้ เขาจะรูปทรงต้นเขาจะแบบ เตี้ยๆค่ะเตี้ยๆล่ำๆแบบนี้ค่ะน้ำว้าค่อม เป็นกล้วยที่สวยอีกชนิดนะคะเพื่อนๆที่น่าสะสมมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะลายใบของเขาคือแจ่มชัดเลยแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะวันนี้พาเพื่อนๆมาดูนะวะน้ำว้าค่อมด่าง นะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ